ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เราเข้าสู่คินซี Channel เองโดยที่ในวิดีโอนี้คินก็จะมาสอนจัด deck Hero World สายคาร์เดียนเข็มขัดแปลงร่างเนาะก็เป็น deck ที่ออกมาตั้งแต่ภาค Triple D แล้วนะครับ แต่ก็ไม่มีของเสริมเลยจนกระทั่งมาถึงภาคชินนู่นนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ของเสริมมาไปสองใบเองแล้วก็มีตัว search นะครับเวเซตแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ monster ไม้ตายนั่นเองนะฮะ ก็เป็น deck ที่มี concept ใช้เข็มขัดแปลงร่างเหมือนกับพวกคาเมนไรเดอร์เลยนะครับ ก็เป็น deck ที่เล่นสนุกมากๆ ได้รำได้ยกสนุกสนานแน่นอน ชอบ deck เล่นสนุกๆ แล้วก็อนุรักษ์ของเก่าเนี่ยก็อย่าพลาดเลยนะครับ ก็ไปดู list deck กันได้เลยนะ โอเคสำหรับ deck คาร์เดียนของคินก็จะมี list deck ประมาณนี้เนาะก็จะใช้ของเก่าเกือบทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ใช้ของใหม่เพียงแค่พวกสามัญแล้วก็ monster ไม้ตายและใบ search แค่นั้นเนาะก็มาเริ่มดูกันเลยนะ เริ่มจากหัวใจหลักสำคัญของ deck ก่อนเลยนะฮะ deck แปลงร่างก็ต้องมีเข็มขัดจริงไหมก็เริ่มจากเข็มขัดแปลงร่างการ์ดวินเดอร์นะครับ ก็เป็น item แปลงร่างของ deck นี้เองเนาะ deck นี้จะค่อนข้างแปลกจาก deck อื่นนิดนึงก็คือจะแปลงร่างเลยไม่ได้นะฮะต้องใช้เข็มขัดช่วย ก็มี cost เป็นจ่ายพลังชีวิต1หน่วยนะครับแล้วก็นำการ์ดที่มีคำว่าคาร์เดียนเรา transform อยู่ไม่เกิน1ใบกลับขึ้นมือเนาะก็สามารถใส่เปล่าๆก็ได้นะถ้าเกิดไม่มีการ์ดที่ transform อยู่นะครับ แล้วก็ skill active ฮะจ่าย2 gauge เอาการ์ดนี้กลับขึ้นมือนะครับสั่ง transform เป็นคาร์เดียน1ใบจากกองการ์ดหรือจากมือเรานะฮะแล้วก็ หาก search จากกองเนาะสับกองการ์ดนะครับก็สั่งแปลงร่างจากกองโดยตรงได้เลยนะเลือกได้เลยว่าใช้ร่างไหนนั่นเองติดไว้3ใบเนาะเพื่อมีไป search นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ monster นะครับเริ่มจากร่างหลักของเรากันก่อนเป็นร่างแรกนะฮะเทพพิทักษ์เหล็กไหลคาร์เดียนนั่นเองเนาะ ก็มี cost ไปจ่าย2 gauge นะครับบอกว่าเราสามารถ transform กันได้จากความสามารถของเข็มขัดเท่านั้นนะฮะก็ส่วนใหญ่ monster ของ deck นี้ก็จะ แปลงร่างจากเข็มขัดได้เท่านั้นเนาะเพราะว่า มันเป็นธีมของ deck นี้นั่นเองฮะ มี skill บอกว่าเมื่อเข้าสนามหรือ transform เป็นตัวมันเองนะครับสามารถทิ้งการ์ดที่มีคำว่าคาร์เดียน1ใบจากมือหรือทิ้ง item เนาะแล้วก็ทำลายการ์ดหนึ่งใบสามคู่แข่งได้นะครับก็ลงมาทิ้งมือ1ยิงบอร์ด1ใบนั่นเองนะแล้วก็มี transform นะครับแต่ว่าก็ต้องใช้เข็มขัดอยู่ดีเนาะก็ติดไว้2ใบนะครับ ไปถัดมานะฮะคาร์เดียนโหมด armor นะครับ skill แรกบอกว่าเหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะครับสามารถ transform จากความสามารถเข็มขัดเท่านั้นเนาะถ้าเกิดไม่ใช่เข็มขัดก็จะ transform เขาไม่ได้นะครับ อีก skill นึงบอกว่าเมื่อการนี้เข้าสู่สนามเหมือน transform นะฮะเราได้ heal 1 life นั่นเองก็ลงมา heal 1เนาะแล้วก็ skill counter active นะครับเราหากเรา transform การนี้อยู่ทิ้ง item หรือการที่มีคำว่าคาร์เดียน1ใบนะฮะ damage เข้าต่อไปเราได้รับลดลง3หน่วยนั่นเอง ก็ทิ้งมือ1ลบ3 damage เนาะ skill นี้ไม่ once per turn นะครับกดได้เรื่อยๆก็ติดไว้2ใบนั่นเองนะ ไปถัดมาเนาะเป็นใบ charge gauge นะฮะ Rescue Dragon Project Gunner เนาะ Project Gunner นะมี skill ง่ายๆนะครับ Active นะเมื่อเราอยู่สภาพ transform การนี้เนาะสามารถทิ้งการ์ดอย่างนี้จากมือนะแล้วก็ชาร์จ2 gauge ก็ถ้าเกิดเรา transform อยู่ ก็ทิ้งมาจากมือได้2 gauge เลยนั่นเองก็มันดีกว่าใช้เวทเพราะว่ามันไม่เสี่ยงโดนตัดนั่นเองแล้วก็ติดไว้2ใบนะครับถึงนี้ once per turn นะมี2ใบก็ใช้ได้ทั้ง2ใบเลยนะครับ ไปถัดมานะฮะ จุ๊บจุ๊บ คาร์เดียนโหมด speed นั่นเอง ก็เป็นโหมดที่ใช้ในการบุกเนาะ skill แรกเหมือนกันเลยฮะ transform จากเข็มขัดเท่านั้น แล้วก็อีก skill หนึ่งบอกว่าเมื่อโจมตี หากเรา transform เป็นการ์ดใบนี้นะครับ และช่องเรามีการ์ดที่ชื่อว่าคาร์เดียนเนาะ จะได้ skill double attack นั่นเอง ก็ถ้าเกิด transform เป็นเขาเมื่อสั่งตีถ้า drop มีคาร์เดียนใบอื่นนะฮะ จะได้ double attack นั่นเองเนาะก็มี skill move ด้วยนะครับ เพื่อข้อมานะฮะใช้ในการ move มากันได้เนาะก็เป็นบัดดี้ของเราด้วยเดี๋ยวไว้3ใบนะครับ ไปถัดมานะเป็นร่างใหญ่ของ deck นี้เป็นเหมือนแบบ hyper clock up เลยนะฮะคาร์เดียนโหมด lethal นั่นเอง หรือ lethal นั่นเองเนาะ skill แรกเหมือนกันเลย ต้อง transform จากเข็มขัดเท่านั้นนะฮะแล้วก็มีอีกเงื่อนไขหนึ่งบอกว่า การนี้จะเข้าสนามไม่ได้นะครับ ถ้าเกิด drop เรามีคาร์เดียนที่ชื่อต่างกันไม่ครบ3ใบเนาะก็คือต้องมี drop ชื่อต่าง3ใบก่อนถึงจะ transform หรือว่า call เข้ามาได้นะครับ ตัวเขามี cost เป็นจ่าย2 gauge นะฮะแล้วก็บอกว่าตัวเขาเองไม่ถูกทำลายจากความสามารถการ์ดเนาะก็เป็นร่างที่ ตีแรงมากๆนะ11,003 cri แล้วก็ defense 6,000มี skill double attack นั่นเองนะฮะก็ถือว่าแรงในยุคของมันนะแต่ก็ถือว่าใหญ่สุดกว่า deck นี้แล้วนะทำไม monster ไม่ตายเนาะ ไปถัดมานะครับก็เป็นสามัญใบฟ้าของเราเองนะสำหรับ Time Soldier Spica เนาะก็เป็นเรียกได้ว่า Chaos Delibird ของ Hero World กันเลยทีเดียวนะฮะก็ call ได้ turn ละ1ครั้งนะครับ เมื่อเข้าสนามเปิดกอง3ใบ เอา1ใบขึ้นมือที่เหลือทิ้ง drop เนาะแล้วก็ถ้าเกิดธงเรา reversal 2ครั้งขึ้นไปการ์ดที่เหลือจะเข้า gauge แทน แต่ว่าก็ deck เราเป็น Hero World ก็เปิด3 ยืม1เฉยๆมี move นะครับก็ติดไว้3ใบ แล้วก็ ไปสุดท้ายนะสำหรับการตั้งเกมของเรานะครับ เทพพิทักษ์แห่งการเริ่มต้นคาร์เดียนเองก็เป็นคาร์เดียนที่เป็นไซส์0นั่นเองเนาะ skill แรกบอกว่าตัวมันเองอ่ะ call ได้แค่ turn ละ1ครั้งเหมือนสปีก้านะก็คือ call การ์ดชิ้นนี้ได้แค่ turn ละครั้ง บอกว่าเมื่อเข้าสนามครับ search การ์ดที่ ชื่อคาร์เดียนที่เป็น monster size 2หรือสูงกว่าจาก deck 1ใบขึ้นมือนะแล้วก็ search เข็มขัดแปลงร่างการ์ดไวเดอร์ได้1ใบเนาะก็ลงมา search ได้2ใบเลยทั้งเข็มขัดทั้งมอนนะฮะก็ติดไว้4ใบเลย ต่อไปก็จะเป็นส่วนของเวทมนต์นะครับ เริ่มจากใบแรกกันก่อนเลยเนาะสำหรับการ์ดชาร์จ gauge สุดจะเจ๋งของ deck นี้นะฮะสำหรับ Hyper Energy นั่นเองก็เป็นการ์ดชาร์จ gauge ที่ดีที่สุดของ Hero World แล้วในยุคนี้นะครับตั้งแต่อดีตถึงตอนนี้เลยนะฮะก็เมื่อไล่ชาร์จ4 gauge นั่นเองเนาะเพราะ deck นี้มันกิน gauge เยอะมากแค่ transform ก็2 gauge แล้วติดไว้4ใบเลยนะฮะ ไปถัดมาเป็นใบกันนะครับสำหรับ Cosmo Scarf นั่นเองก็เป็นใบกันสามัญที่คินชอบใส่มากๆใน Hero World ช่วงนี้เนาะเพราะว่าเทคเขาดีจริงๆนะเป็นการ์ด promo บอกว่าได้ไม่ฝ่ายโจมตีแล้วส่งใส่ item นะครับจ่าย1 gauge ยกเลิกการโจมตีนั้นจากนั้นเลือกการ์ดที่ตีมา1ใบนะฮะ การ์ดที่เลือกไม่สามารถสั่ง stand ได้จนจบ turn นั่นเองก็การห้ามลุกนะฮะติดไว้4ใบเนาะเพราะว่า deck นี้ไม่มีตัด phase ก็ต้องใช้ใบนี้ช่วยนะครับ ไม่ถัดมาเป็นเวทเซตของคาร์เดียนนะสำหรับฐานทัพลับคาร์เดียนเองก็เมื่อใช้แปะบนสนามนะครับ บอกว่าเมื่อเรา transform เป็นการ์ดที่มีคำคาร์เดียนนะเอา top deck หนึ่งใบเข้า soul เขาแล้วก็ได้ฟื้น1 life นั่นเองเนาะ ก็ทุกครั้งที่มีการ transform นะฮะการที่จะได้ soul เพิ่ม1ใบแล้วก็ได้ heal 1 life ด้วยนะครับซึ่งถามว่าทำไมต้องเพิ่มการ์ดใน soul นะครับเพราะว่าเขามี skill ข้างล่างนั่นเองบอกว่าการ์ดทุกใบที่มีคาร์เดียนของเราได้รับ penetrate นะครับจากนั้นต่อจำนวน soul ของเขา1ใบการ์ดเหล่านั้นได้ cri บวก1 cri และ power และ defense บวกอย่างละ 2,000 เลยนะครับก็เป็นการ buff stat ที่โคตรเยอะมากๆนะครับเพราะว่า ยิ่งมี soul เยอะพลังโจมตีกับพลังป้องกันและ cri ก็ยิ่งเพิ่มแล้วแถมจะเซตไปนี้กี่ใบก็ได้นะครับถ้าเกิดเซตไว้4ใบเดี๋ยวบอกเลยว่าพุ่งกระฉูดแน่นอนนะแถมมี soulguard กับตัวเองพังด้วยก็ติดไว้4ใบเลยนะครับ ไปถัดมาเป็นใบฟาร์มไม่เนาะสำหรับ Mirror Effect to Draw Extra นะฮะก็เป็นการ์ดสามัญฮีโร่เวิลด์เช่นเคยเนาะบอกว่าไล่ได้มาเรา transform นะครับจ่าย1 gauge จั่วการ์ด2ใบจากนั้นถ้าเกิดเรามียอดนักรบไป transform อยู่2ใบขึ้นไป heal 2 life แล้วก็ยิงฝ่าย2 life เนาะซึ่ง deck นี้มียอดนักรบไม่ถึงนะฮะมีแค่ตัว Impact 1ใบเดียวนั้นก็ได้แค่1 gauge จั่ว2อะไรเนาะก็ติดไว้3ใบนะครับ ไปถัดมายังคงเป็นใบกันเหมือนเดิมนะฮะสำหรับ เปล่าประโยชน์นะฮะก็เป็นใบกันจากชุด UB01 เนาะที่ค่อนข้างดีมากๆสำหรับ deck นี้นะฮะ ไล่ได้มันถูกโจมตีนะครับยกเลิกการโจมตีไปเลยไม่มี cost นะแล้วนอกจากนี้ยังสามารถจ่าย1 gauge เพื่อ heal 3 life ได้ด้วย ก็สามารถเพิ่มพลังชีวิตได้นะแล้วก็ยังสามารถยกเลิกการโจมตีได้ตอนเราบอร์ดโล่งด้วยนะครับก็ติดไว้3ใบเนาะ ไปถัดมาเป็นใบฟาร์มสามัญเช่นกันสำหรับ Hero Time นะฮะ ก็ไล่ได้มาลงใส่ item นะครับจ่าย1 life เนาะเปิดกอง3ใบ1ใบขึ้นมืออีก2ใบเข้า gauge ก็แค่นี้เลยฮะเปิด3ยิม1เข้า gauge 2เนาะ ใช้ง่ายนะครับติดไว้3ใบ แล้วก็ สำหรับเวทใบนี้นะของคาร์เดียนเช่นกันเป็นเวทเซตนะครับMaintenance Machine Cardog เนาะก็เป็นเวทเซตนะครับ skill แรกบอกว่าการ์ดทุกใบที่มีคำว่าคาร์เดียนนะครับ item ที่มีคำว่าคาร์เดียนเนาะได้ defense และ power บวกอย่างละ 1,000 นะครับก็บวก stat ให้อย่างละ1,000นะก็อาจจะช่วยบ้างในบางสถานการณ์แต่ก็คงจะไม่ช่วย อ่ะนะแล้วก็ skill active เนาะสามารถทิ้งคาร์เดียน1ใบนะแล้วก็จ่าย1 gauge จั่ว2ใบนั่นเองก็1 gauge ทิ้งมา1จั่ว2นะครับใช้ง่ายๆเลย ก็ติดไว้3ใบเนาะเผื่อมันไม่ขึ้นนะฮะ แล้วก็เวทใบสุดท้ายนะครับเวทที่ดีมากๆเนาะของยุคนี้เลยสำหรับพรของเทพสุริยันนะครับเคาน์เตอร์นะฮะเล่นเหตุจากข้างล่างนั่นเองเทแรกบอกว่าจะจบ turn นี้พลังชีวิตเราไม่รับความเสียหายจาก skill การ์ดเนาะก็กันยิง life นั่นเองนะฮะแล้วก็อีก skill หนึ่งบอกว่าเลือกการ์ดหนึ่งใบในสนามเราอยู่ใน turn นี้การ์ดนั้นไม่สามารถถูกนำออกสนามด้วยความสามารถการ์ดได้เนาะไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถการ์ดนะฮะแล้วก็ soul การ์ดนั้นไม่ถูกถอดไม่ถูกนำกลับใต้กองด้วยความสามารถการ์ดนั่นเองก็เป็นการ์ดเคลือบกันบอร์ดเราพังได้นั่นเองเนาะเพราะ deck คาร์เดียนมันกันยิงอยู่แล้วนะอาจจะแพ้พวกเตะบอร์ดของไทม์หรือว่ายกขึ้นมือเลยก็ใช้ใบนี้เคลือบได้นะครับ ก็ติดไว้2ใบ แล้วก็ ส่วนของไม้ตายเนาะเริ่มจาก Impact มันกันเลยนะฮะ Mirror Hero Caardian GN Over นะครับก็มีคอต้องจ่าย2 gauge นะเป็น monster ไม้ตายของ deck นี้นะครับ skill บอกว่าถ้าหากเรา transform เป็นเขานะฮะ damage ทุกอย่างได้รับลดลง2หน่วยนั่นเองก็เป็นการลด damage ที่ดีมากลดทุกอย่าง2หน่วยเลยนะพวก deck ซอยๆทั้งหลายก็ใช้การนี้ป้องกันได้หมดเลยนะครับแล้วก็ skill counter active เนาะในระหว่าง turn ของ attack phase ของทั้งสองฝ่ายนะครับเลือกการ์ดในสนามคู่แข่ง1ใบทิ้งฮีโร่หรือยอดนักรบ1ใบถอด soul ทุกใบของการ์ดที่เราเลือกนะแล้วก็ทำลายการ์ดนั้นก็ถอด soul ทุกใบแล้วก็ยิงทิ้งนั่นเองนะฮะก็อาจจะเห็นมาแล้วใน deck ของ Mirror Hero เนาะแต่ว่าเราเอาเขากลับมาเล่น deck ตัวเองนะฮะแล้วก็นอกจากนี้นะครับเขายังมี Double Attack Soul Guard แล้วก็ Impact Transform เนาะโดยข้อของ Impact Transform ก็คือวางทับฮีโร่และ Transform 1ใบและจ่าย2 gauge นั่นเองนะครับก็ทีนี้สามารถ transform เป็นเขาได้ด้วยเงื่อนไขของเขาด้วยนะครับเพราะว่าสามารถ transform ทับคาร์เดียนได้ก็ติดไว้2ใบเนาะเพราะว่าสามารถใช้ตัวมอเตอร์ไซส์ศูนย์ search ได้นะครับ และปิดท้ายด้วยท่าไม้ตายของ deck นี้นั่นเองนะการไม้ตายที่คินชอบมากเพราะว่าคือ art มันเท่โคตรๆอ่ะมันแดบอ่ะ สำหรับการไม้ตายนะฮะคาร์เดียน Overheat นั่นเองนะครับบอกว่าได้ไม่ฝ่ายชีวิต 5 หน่วยหรือต่ำกว่าเนาะแล้วเรา transform เหมือนกันที่มีคำว่าคาร์เดียนอยู่ จ่าย 3 gauge นะฮะยิงอีกฝ่าย3 damage จากนั้นหากในช่อง drop เรามีการที่มีคำว่าคาร์เดียน3ใบหรือมากกว่า ยิงอีกฝ่าย5 damage แทนนะครับก็3 gauge ยิง 5 นั่นเอง คือแรงมากๆเนาะสามารถใช้ทำ FTK ได้เลยนะ ก็ติดไว้ 3 ใบนะครับผมก็หมดแล้วในส่วนของ Deck List นะฮะ ก็ใช้ของเก่าเยอะจริงๆอย่างที่บอกใช่ไหมล่ะ แต่ว่าใครที่เก็บไว้ก็บอกเลยว่าจัดตามได้สบายๆเลยนะครับ ต่อไปก็ไปดูในส่วนของ combo กันนะฮะ ก็ในส่วนของ combo เนี่ยคิงก็จะมาสอนการทำท่า FTK ของ deck นี้เองเนาะก็จะเป็นเรียกว่าลูกเล่นหลักของ deck นี้เลยนะเพราะ deck นี้ทำ FTK ติดค่อนข้างง่ายมากๆ แล้วก็นอกจากนี้นะถ้าเกิดอย่าง FTK ไม่ติดก็ยังสามารถพอยืนบอร์ดป้องกันตัวได้ เพราะว่ามี defense กับการลด damage ด้วยนะครับ ก็มาดูกันเลยเนาะเริ่มจากเหมือนเดิมนะจั่ว6ชาร์จ2กันก่อนเลย ตืดตืดตืด ก็เหมือนเดิมเนาะ deck นี้นะฮะก็ต้องรู้เงื่อนไขก่อนก็เงื่อนไขก็คือตีให้ได้5 cri นะแล้วก็เขวี้ยงไม้ตายให้ได้5 dam แค่นั้นเองเนาะการทำ FTK นะครับก็เริ่มกันเลย รอนะฮะ เลือกก่อนชาร์จอะไรดีคินจะชาร์จเป็น ใบไหนดีนะคินชาร์จใบนี้แล้วกันนะครับ นี่ charge and draw นะฮะ ก็เริ่มจากนะครับ ใช้ใบนี้ก่อนเลยนะ สำหรับคาร์เดียนไซส์0เนาะเมื่อลงสนามนะ search เข็มขัด1ใบแล้วก็ monster คาร์เดียน1ใบซึ่งคินจะ search เป็น monster ไม้ตายเอานะครับเผื่อได้ใช้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จากนั้นก็ทำการแปะเวทเซตเนาะเวทเซตจะทำการฟื้น life ทุกครั้งที่เรา transform แล้วก็จะได้ soul 1ใบทุกครั้งที่เรา transform แล้วก็ใส่เข็มขัดก่อนเลยนะฮะจากนั้นก็กดเทคเข็มขัดเลยอย่างแรกเนาะ1 gauge 2 gauge นะครับ เอากลับขึ้นมือ transform เป็นคาร์เดียนอะไรก็ได้สักใบซึ่งคินจะเริ่มจากใบแรกก็จะเป็น โหมด armor ก่อนนะครับ เพราะมันได้ heal life เนาะก็มา armor ชืบ มา heal 1 life เนาะจากนั้น การนี้ก็จะ heal ให้อีก1 life แล้วก็ได้ soul 1ใบนั่นเอง แล้วก็จะใช้เข็มขัดนะฮะยก armor กลับมานะครับ เพราะเราจะทำการ loop transform นั่นเองเนาะ ก็ใช้ Hyper Energy นะครับชาร์จไปเลย4 gauge นะ นอกจากนี้คิงก็จะแปะเวทเซตเนาะนี่ครับคาด็อกนะ ก็ ใช้โหมด armor ยกขึ้นมือเมื่อกี้นะครับจ่าย1 gauge ทิ้งไปเลยแล้วก็จั่วใหม่2ใบปึ๊บปึ๊บ แปะเวทเซตอีกใบนะครับ ถ้าเกิดมีเยอะก็แปะเยอะได้เลยเนาะเพราะว่ามันยิ่ง buff stat ให้เรานะฮะ จากนั้นก็ กด transform อีกรอบหนึ่งครับ คิงก็จะรอบนี้คิงก็จะดูว่าหลุมมีคาร์เดียนครบ3ชื่อไหมนะ ถ้าเกิดครบ3ชื่อก็แปลงโหมด lethal ได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีเกินแล้วนะฮะ เพราะว่าเนี่ย1 2 3 4เนาะเวสเซก็นับนะฮะติดชื่อคาร์เดียนเช่นกันนะครับ ก็ทำการแปลงร่างเป็นคาร์เดียนโหมด lethal ได้เลยนะฮะ ปึ๊บ แต่แล้วเวสเซตส่งมาก็จะได้ soul เนาะอันนี้ก็จะ1 soul นะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีก1 soul ปึ๊บปึ๊บ ทีนี้ก็ Lethal ก็ได้คีย์บวก3แล้วนะฮะ จากนั้นก็ยังฟาร์มต่อได้อีกก็กดไปนะครับ Hero Time นะฮะเปิด3 หยิบ1เนาะที่เหลือเข้า gauge คิงก็จะเอาหมด speed ขึ้นมือนะที่เหลือเข้า gauge ไปนะครับ ก็ถ้าฟาร์มได้ก็ฟาร์มไปนะฮะก็ใช้นี่เลย two dot extra เนาะจด2ใบนะครับปึ๊บ โอเค ก็เริ่ม battle นะฮะตอนนี้ Lethal เนี่ยจะตีทั้งหมด6 cri นะครับแล้วก็ตีไปเลย6 damage นะ ถ้าเกิดตีเข้าก็เคลี้ยงไม้ตายใส่ไปเลยนะครับคาร์เดียน Overheat นะ3 gauge นะครับยิง5 damage นั่นเองนะครับก็ทำให้ฝ่ายตายได้ทันทีเลยนะครับเห็นไหมมันทำง่ายมากเลยก็แค่ทำไงได้ให้ Lethal ตี5 cri ขึ้นไปเนาะก็ อย่างวิธีของคิงก็จะทำให้เวสเซตมี2 soul แค่นั้นก็ทำได้แล้วนะครับหรือว่าถ้าเกิดไม่สามารถแปลงเป็น Lethal ได้ก็ ใช้เป็นร่างอื่นก็ได้นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นร่างอื่นที่ตี2 cri นะทำให้เวสเซตมี3 soul รวมกันนะก็ประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเกิดสมมติ Lethal ตีไม่เข้าทำยังไงนะครับก็สมมติกรณี Lethal ตีไม่เข้าเนี่ยแล้วก็แปลงเป็นร่างนี้รอไว้นะครับ นี่เลยนะแปลงเป็นร่าง DN over รอไว้นะครับแล้วก็เมื่อเรา transform เนี่ยเพื่อนก็ได้ soul เพิ่มด้วยเช่นกันนะครับ ก็จะช่วยเสริมในเกมรับได้นะเพราะว่า DN over มันลด damage ทุกอย่าง2 damage นะครับนอกจากนี้เนี่ยด้วยการ buff stat ของเวสเซตเนี่ยถ้าเกิดแปลงเป็น DN over ในสถานการณ์นี้นะเวสเซตจะมีทั้งหมด5 soul รวมกันเนาะก็บวก defense ได้10,000นะ defense 15,000 ก็ถือว่าหนามากๆนะครับ แล้วนอกจากนี้ก็ยังใช้ใบกันต่างๆในการ ช่วย ป้องกันได้เช่นกันอย่างเช่นกันและฮิว3หรือว่าอาจจะทิ้งมือยิงบอร์ดอะไรก็ว่ากันไปเนาะอันนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะแต่ถ้าเกิดเลือก FTK ได้ก็เลือกใช้ไม้ตายนะครับเลือกเอานะฮะ ถ้าเกิดไม้ตายได้ก็ไม้ตายเลยแต่ถ้าเกิดไม้ตายไม่ได้ก็แปลงเป็น DN over นั่นเองเนาะก็ประมาณนี้ในส่วนของ combo นะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับส่วนของวิดีโอนั่นเองเนาะก็จะเห็นว่าเป็น deck ที่FTK โคตรง่ายนะครับคือถ้าติดง่ายมากแล้วก็มี option การเล่นที่ เป็น5รองนะคือ FTK ไม่ได้ก็สามารถแบบเล่นตัว Impact Monster เพื่อยืดเกมได้นะครับแล้วก็ใส่ใบกันได้ค่อนข้างดีมีใบกัน heal แล้วก็การห้ามลุกตามที่คินลองจัดมาแล้วก็ถือว่าดีมากๆเนาะเดี๋ยวใครมี deck แบบที่ชอบก็ลองปรับตามสไตล์ตัวเองดูแต่แนะนำว่าก็เล่นประมาณนี้น่าจะดีที่สุดนะเพราะว่าวิธีเล่นมันดิ้นไม่ค่อยได้ตามสไตล์ deck เก่าๆเนาะแล้วก็สำหรับใครที่อยากเห็น deck อื่นๆก็ลองคอมเมนต์บอกได้ถ้าเกิดหาของมันจะได้คิงจะลองจัดให้ดูนะครับส่วนของที่ใช้จัดก็อยู่ตอนท้ายวิดีโออีกเช่นเคยเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ subscribe ให้คินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ใหม่ๆต่อไปเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย